นี่ก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าบ่าวไม่อยู่แล้วเรากลับบ้านกันดีกว่า
ระวังบันไดนะคะ
<laughs> แล้วคือถ่ายรูปนี่คือถ่ายกันเอง ไม่ได้ถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่วันนี้สมยศหล่อมาก
พี่ติ๊กสองพี่ติ๊กสอง
เป็นพี่ติ๊กเป็นพี่ติ๊กของเรานะคะ
ไม่มีอะไรละ
หลังจากที่แม่งขี้เหร่มานานมาก
<laughs>
เรียนจบไปแบบหน้าตามขี้เหร่อุ้ยตอนนี้ดูดีค่ะ ตอนนี้ดูดีเจ้าสาวสวยนะคะ เจ้าสาวชื่อเก๋ค่ะ
เก๋มากค่ะ
เอางานแต่งจบไวมากอะ <laughs> จบไวมาก ประเด็นคือมาสาย <laughs> มาช้ากว่าคนอื่น
แต่ยังได้กินนะ
นะคะอ่ะอวยพรเพื่อนสิคะ
เอาไอเดียอ่ะ
ขอให้มีความสุขนะคะ อยู่กันรักกันนานๆมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
อีนี่อีนิด อีนิดก็ประชดแล้วนะคะ หน้าตามึง ค่ะ
ขอให้มีอายุยืนนาน
นุ้ยค่ะ
อายุยังไงมึงไม่ได้เอาคนคอยคนแก่
จำเป็นกับงานแต่งไหมอายุยืนนาน
อายุความรักอายุความรัก
อ่
อ๋
ที่ยืนนานแล้วก็ตลอดไป
า
อ
นะจ๊ะ
อ่า
อ๋อค่ะพี่ติ๊กนะคะ
โอเคสาร
เดี๋ยวมึงจะแท็กให้มันใช่ไหม
ก็ขอให้รักกันยืนนานนะคะ แล้วก็มีลูกเร็วๆ
รักกันยืนนาน
อยากได้ลูกผู้หญิง ก็ขอให้ลูกผู้ชาย
ต้อง
อยากให้ลูกผู้ชายขอให้เป็นผู้หญิงถ้าลูกโตขึ้นมา
บอกรักกันนอนนานด้วยไม่ใช่ค่ะ
ลูก
อยู่ในกระเป๋ามึงอะ
โตมา จะเลือกเพศอะไรก็ได้ <laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ต้องบอกรักกันนอนนาน
นะพวกเราตอนนี้ก็คงจะต้อง
เฮ้ยต้นไม้สวย
กลับบ้านกันบ้างแล้วอะไรบ้างแล้วอีนี่สนใจกูหน่อยแต่
เฮ้ยต้นไม้สวยต้นไม้สวย ขอบคุณมากที่ได้มา
ประเด็นก็คือ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันต่อ
แล้วเราแอปลบไม่ได้